ได้ปลูกบวบสักทีอาคุ้ม โธ่จริงไหมไอ้โม่แก๊งคอเซ็นเตอร์เนี่ย กูไม่รับ โธ่ไม่รู้กี่สายแล้วแปดสายเก้าสายแล้ว
แม่พี่แกไม่รับโทรศัพท์นั้น ดังอยู่ตั้งหลายที่แล้วมันพี่แกไม่รับอ่ะ
รับไปหลายโม่แก๊งคอเซ็นเตอร์สั่งเป้
แล้วถ้าเขาโทรมาธุระเอิญนะแม่ เต้นก็ว่างว่าแต่คอเซ็นเตอร์คอเซ็นเตอร์คลาดอยู่นั่นแหละ รับแต่แน่เต้นช่างไอ้ของอะไรบ้างไหมอะ ช่างคอรี่ช่างอะไรบ้างไหม
กูตั้งเกอรี่ไว้แล้วเออกูตั้งยนต์เอาไว้
ช่างยนต์เออนี่มึงไม่รับแน่เพื่อเขาโทรมา เต้นได้ของอะเต้นไม่รับ เดี๋ยวคลาดคอเซ็นเตอร์อยู่ รับแน่แล้วดังเถื่อนนะอู้เจ้ามด ตั้งแต่เช้าไม่รู้กี่ไส้ได้แล้ว นี่พันเพื่อแกไม่รับสายอ่ะนี่ แปดสายแล้วโทรหาแก แกก็ไม่รับ หัวต้องตีกลับแล้วทราบพัสดุ หรือแกไม่รับสายก็ไม่เอาวันนี้ใหญ่ผัวไปโรงพยาบาลหลังไหนของแก โทรจังหู้เลยไม่รับ ถ้าว่าต้องตีกลับ ตีก่อนตี
ถ้าจ้าปนั้นได้ลองรับแลตี้ ไม่ก่อยอ่านรับเนี่ยไอ้โม่นี่มันเตี๋ยวหมาแรงเปรตเปรตอืมลำตีไอ้โอนตัง เออเดี๋ยวกูรับลองแลตี้เบอร์นี่โตไล่โอนแล้ว
รับเลยรับเลย วันนี้กับยายบัวแม่กับนี่ยายบัวแม่กับไอ้ยาเห็นต้นปอรับผมตัวต้นจังงูผมตับไตตีกลับไปมีกล้องกับพัสดุครับ
แกงปลาดุก อ๋อแรกว่าไอ้จิ้มมันแกงแล้วปลาดุกกัน
อ๋อไม่ใช่แกงปลาดุก ครับไม่ใช่แกงปลาดุกนี่นี่นี่ปัสดุ
อ๋อปัสดุเอออ๋อ
อ่าอะไรกับปัสดุปัสดุ ต้นช่างแม่กับ เออเดี๋ยวเดี๋ยว มันมันเป็นแทงเป็นเล็กกับเหมือนเหมือนบอกยนต์น่ะต้นช่างบอกยนต์น่ะแม่กับบอกยนต์
มาส่งรถยนต์น่ะนึ ฮะ ปิดอ๋อบอกยนต์เออกูตั้งไว้ได้บอกยนต์นั่นเออกูตั้งเอาไว้อ๋อไม่จ่ายรถยนต์เออเออ อ๋อมาส่งตามาส่งตาลูกเบ้า ยายอยู่หน้าบ้านนี่ อ๋อหน้าบ้านยาย มีจางอยู่ตัวหนึ่ง จางตัวสีเขียวเออมีจางอยู่ที่หน้าบ้านนั่น
อ๋อมีช้างอยู่หน้าบ้านเนี่ยครับ อ๋อได้ได้ถ้าผมลงเล่าเลยว่าบ้านหลังไม่มีช้างมั้ง มีช้างหน้าบ้านเลย ได้ได้ครับ ข้ามาจากตัวนั้นครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมลงเล่าเลยบ้านหลังไม่มีช้าง บ้านหลังไม่มีช้างวะ ไม่บ้านหลังไม่มีช้างไม่เห็นจังหลังเลย ยังไงรถจอดอยู่บ้านแกมีช้างวะไงวะ
ไปปลูกบวบก่อนจักไปยากุ้มไอ้คนที่ตกแหละหน้าปลูกบวบหน้าเดียม นี่ไม่แกว่าหน้าบ้านอย่างจางหน้าบ้านอย่างจางโอ้โห อ๋อ อ้าว นี่หน้าบ้านอย่างจางวันนี้กันยายพวบมาต้องมาดูครับ